สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะกับ ม.แมวนะคะ ม.แมว Channel นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มเศษๆแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลิกงานมากับที่แรกว่าสิมาไลฟ์ ขึ้นไลฟ์สดนะคะ บัดนี้ก็เลยอั่น ไปกินตำบักหุ่งบ้านหมู่ค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไลฟ์ เพราะว่า บ่ได้เอาขาตั้งกล้องบ่ได้เอาไมค์ไปนำเนาะบ่ได้ คือว่าเราบ่ได้เตรียมพร้อมเนาะเพราะว่าไปกินอยู่เรือน หมู่จั่งซี้สิมาไลฟ์สดอยู่ก็มันบ่คือเนาะมันบ่ มันบ่คืออยู่เรือนเจ้าของนะคะ ก็เลยอั่น มาเฮ็ดคลิปเอาดีกว่าเนาะพอดีมื้อนี้เข้าห้องน้ำไปนะคะ ไปพ้อฟาแลนค่ะในห้องน้ำ ใบมันมีฝุ่นเกาะแล้วก็เลยจะมานั่งทำความสะอาด นะคะ อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะ อันนี้คือของปลอมค่ะ ของปลอมซื้อมาจากไอ้ สวนจตุจักรเนาะค่ะ เขาบอกอันนี้เขาเขาขายแยกชิ้นนะคะ ก้านนี้ แต่เราก็มาประกอบเอาเอาอีกต่างหากนะคะ ใบต่างหากนะคะใบนี้ก็คือ ใบนี้จะเป็นต้นละ ต้นละสี่สิบห้าบาท ดอกน่าจะเป็นช่อละแปดสิบอะ ช่อละแปดสิบบาทแล้วก็มาประกอบเอาเนาะ กระถางนี่ก็ใบละสามสิบกว่าบาทเนาะกระถางอัน กระถางดิน ดินเผานี่ค่ะกระถางปูนปั้นนี่ค่ะ เฮาก็ซื้ออัน ไอ้พีทมอสอะเนาะอันมอสเทียมเนาะค่ะมาห้องแล้วก็ หินสีเนาะหินสีถุงละ ยี่สิบบาทเนาะมาใส่ ก็มาประกอบเนาะอันนี้ก็สามารถเอาไปวาง ไอ้ในห้องรับแขกได้นะคะ แต่ว่า ม.แมวเอาไปตรงนี้วางไว้ ตรงข้างหลังเครื่องตู้อบฆ่าเชื้ออันนึงแล้วก็ เอาไปไว้ในห้องน้ำอันนึงนะคะ มันจะได้มีสีสันเนาะเวลาเราเข้าไปนั่งเล่นนะ บ่แม่นไปนั่งเล่นเนาะเวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็สิมองไปเห็นสิ่ง สิ่งสวยๆงามๆนะคะ แต่มื้อนี้ มันอันนี้ค่ะพี่น้อง ฝุ่นมันเกาะนะคะก็เลยจะมา ทำความสะอาดนะคะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวขยับมาก่อนนะคะ มันจะมีฝุ่นนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเหมือนของจริงนะคะ กล่องกระสีสั้นๆในเด้อค่ะ ฝุ่นมันเกาะนะคะพี่น้อง เอาอัน จอห์นสันนี่แหละค่ะเซตออกกระดาษ เอาสำลีเนาะ ฝุ่นมันจะเยอะนะคะในใบเอาเสร็จออกมันก็สิเงาค่ะ มันจะทำให้ใบมันเงาแล้วก็ดูเสมือนจริงมากขึ้นนะคะ เอาไปว่างไว้ในโต๊ะรับแขกก็ได้ค่ะเพื่อนๆ วางไว้ในโต๊ะรับแขกเนาะ ในห้องน้ำนะ ในอ่างล้างหน้านะคะ มันก็จะมีฝุ่นเลยนะคะ ฝุ่นเกาะเนาะ แป๊บเดียวมันก็มีฝุ่นแล้วเพราะว่า หมู่บ้านข้างหลังอ่ะ เขาก็ ไอ้นี่ทำก่อสร้างอยู่ตลอดเนาะ มันก็มีฝุ่น เป็นไปบ่ได้นะคะ ที่สิบ่มีฝุ่นเกาะ แล้วก็เอา เอาจอห์นสันนี่เลยค่ะ มาเช็ดออกค่ะ มันก็จะเงานะคะ อันนี้คือดอกนะ เป็นดอกไม้ปลอมด้วยค่ะ อะไรที่ปลอมมันจะสวยหมดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเหี่ยวไม่มีแห้งค่ะ ของปลอมน่ะ สวยกว่าของจริงเสมอนะคะ แต่ของปลอมก็คือของปลอมอยู่วันยังค่ำค่ะ ของจริงน่ะ บานอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ แต่ของปลอมอยู่ได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆปีนะคะ อันนี้พูดถึงดอกไม้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงคนนะคะ คนนี้ของปลอมนี่จะ เป็นอมตะค่ะ ไม่ว่าเรื่องไหนๆนะคะ เธอก็จะ นำหน้านะคะ ไม่ว่าเรื่อง การ เป็นผู้นำเทรนใหม่ๆนะคะ ของปลอมก็จะเริ่มก่อนตลอดนะคะ อันนี้พูดถึงคนค่ะ คือของจริงแห้งบ่คะพี่น้อง เหมือนมากเลยนะคะ ซื้อมาแต่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ แต่เห็นเขาขายในห้างนะคะ จะเป็นกระถางแบบนี้ อันเพิ่นขายกระถางละสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ได้แพงมากนะคะ ไอ้ใบเนี่ย ต้นเนี่ย ที่มีใบเนี่ย ต้นละสี่สิบห้าบาทเนาะ ก้านนี้ก็ก้านละแปดสิบเนาะ นี่ดอกนี่ ดอกในช่อละแปดสิบ นะคะ แปด อุ๊ย แต่ก็ละ เอ้ย เกือบหลายร้อยอยู่นะนะ กระถางนี้นะ รวมทั้งกระถางด้วย อุ๊ย ก็แพงอยู่เด้ พูดถึงเขาขายสี่ร้อยกว่าบาทก็ ก็ไม่แพงนะในห้างนะ สี่ร้อยกว่าบาทก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่า บางคนก็ จะบอกว่าแพง อันนี้นะเราผลิตเองไม่เป็นนะคะ เราทำเองไม่ได้ ถ้าเราซื้อเราก็ไม่ต้องไปบ่นว่าแพงนะคะ ตัวนี้มันไม่ค่อยมีฝุ่นนะคะ เพราะว่ามันอยู่ มันอยู่ในบ้านค่ะ มันอยู่ข้างในบ้าน นี่ค่ะ มันก็จะเหมือนของจริงอยู่นะคะ กระถางดอกสีขาวนี่ก็คือมันไม่ค่อยมีฝุ่นนะคะ ไม่ต้องเช็ดอะไรมากมายค่ะ แต่ตัวนี้นะมันอยู่ ตัวดอกสีเหลืองมันอยู่ในห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ ห้องน้ำมันจะมี ไอ้นี่ มันอยู่เป็นอยู่โซนหลังบ้านเนาะ ฝุ่นมันก็จะเยอะก็เลยเอามาเช็ด นะคะ แค่นี้นะคะ บ่ยากนะคะ การทำความสะอาดดอกไม้ปลอมนะคะ การทำความสะอาดดอกไม้ปลอมนะคะ ฝุ่นมันเกาะเนาะ ถ้าปัด ถ้าปัดแล้วมันจะคุ้งนะคะ มันจะกระจัดกระจายไปที่อื่น เอาจอห์นสันนี่ค่ะ ใส่สำลีค่ะ สูบใส่สำลีนะคะ แล้วก็มาเช็ดค่ะ และใบไม้เนี่ย ใบพลาสติกเนี่ย ใบปลอมเนี่ย จะมีความเงาด้วยนะคะ มันก็จะเงาจะสวยนะคะ เห็นบ่คะ จะเงาแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องมอแมว Channel ค่ะ เป็นกำลัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะคะ สวยปะคะ ของปลอมสวยเสมอนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ มันสียาวนะคะ สวัสดีค่ะ